สำหรับคนที่มีกรุ๊ปเลือด AB นะคะกรุ๊ปนี้นาง,งานวิจัยพบว่าปัญหานะคะของคนกรุ๊ป AB ส่วนใหญ่ก็คือ1ค่ะเรื่องของกรดในกระเพาะที่มีปริมาณน้อยค่ะทำให้ระบบการย่อยกลุ่มของโปรตีนนั้นและการดูดซึมไม่ค่อยจะดีค่ะถัดมานะคะปัญหาของคนกรุ๊ป AB ก็คือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะพบว่าคนกรุ๊ป AB มักจะมีปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันที่ต่ําค่ะและปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พบได้มากก็คือปัญหาเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหลอดเลือดและหัวใจค่ะในสูตรนี้นะคะจะมีสารสกัดตัวของ p พ n e แนปเปหรือสารสกัดจากสับประรดค่ะที่อุดมด้วยสารโบมีเลนส่งเสริมการย่อยที่เป็นจุดอ่อนของคนกรุ่ม AB ถัดมานะคะก็คือในเรื่องของระบบอิมมูนค่ะในสูตรตำรับนี้นะคะมีสารสกัดจากตัวของกระเทียมซึ่งเป็นกระเทียมสายพันธุ์พิเศษ ประเทศเยอรมันค่ะเป็นการบ่มเพาะในสภาวะพิเศษนะคะเพื่อให้ได้สารสำคัญในปริมาณที่สูงที่ช่วยทั้งในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันและส่งเสริมระบบการไหลเวียนหรือโลหลอดเลือดหัวใจต่างๆได้เป็นอย่างดีและอีกหนึ่งสารสกัดที่โดดเด่นค่ะสำหรับนิลีน GAB ก็คือ โอ๊ตค่ะสารสกัดจากข้าวโอ๊ตตัวนี้นะคะเป็นการสกัดแบบพิเศษที่ให้ได้สารสําคัญที่ชื่อว่าเบตากลูแคนค่ะมีคุณสมบัติที่ช่วยทั้งในเรื่องของการส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันค่ะช่วยทําให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายสูงขึ้นแข็งแรงยิ่งขึ้นช่วยลดระดับไขมันตัวร้ายหรือคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีเมื่อรับประทานต่อเนื่องค่ะดังนั้นนะคะสูตรตำรับนิลีน g a เเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่จะช่วยตอบโจทย์คนกลุ่ม AB ที่ มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับถ่ายไม่ปกติการย่อยอาหารในกลุ่มของโปรตีนที่ไม่ดีนะคะให้ดียิ่งขึ้น แก้ปัญหาเรื่องของระบบมภูมิคุ้มกันที่ต่ำให้ดีขึ้นและก็สูงขึ้นค่ะและก็ยังช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงป้องกันการเกิดปัญหาเรื่องของปัญหาโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันหรือว่าเบาหวานค่ะดังนั้นนะคะเรียกได้ว่าคนกลุ่ม a b เนี่ยสามารถที่จะป้องกันและก็ดูแลสุขภาพในเรื่องของทั้งระบบย่อยการดูดซึมและก็สุขภาพภายในด้วยนิลิน G a b ได้เป็นอย่างดีค่ะ